สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก nPerf
หนูเล็กก่อนบ่ายงงโดนด่าหยาบกลางไลฟ์สุดทนแบบนี้ฟ้องได้ไหม
ลาล่า อาร์สยามทัวร์ลงแค่ให้กำลังใจพี่ที่เป็นข่าวดัง
แอลลี่และ AR3NA ดีใจเพลงไรออนทะยาน1ล้านวิวเพียง1สัปดาห์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงวันนี้อยู่กับนิวแล้วก็พี่ปอค่ะ
นะครับมาแทนพระแพรพระแพรเขาไม่ค่อยสบาย พระแพรเขาบอกมาจัดคู่กับนิวพี่ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่ขอมาจัดละกันคิดถึงน้องนิว
<laughs> น้ำตาจะไหลหนูดีใจจังเลยที่มีคนคิดถึงหนู
<laughs>
เดี๋ยวถ้าเกิดตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปเริ่มมีคิวตี 5อาจจะมีลาแล้วฝากพี่ปอบ้าง
โอ้เช้าไปต่อให้ร้อนเงินก็ตามช่วงนี้
<laughs> การนอนเป็นเรื่องสำคัญ
สวัสดีครับ เชิญเลยจ้าข่าวว่าไงบ้างเจ้าวันนี้
ค่ะข่าวแรกของเรานะคะ
ครับ
พูดถึงคุณหนูเล็กก่อนบ่ายล่าสุดก็มีการไลฟ์สดนี่แหละ แล้วก็มีชาวเน็ตท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำที่จะเรียกว่าหยาบไปเลยก็ไม่ถึงขั้นนั้น
อืม
เพราะมันเป็นชื่อของประเภทของสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะ เอาเป็นว่าเขาด่าว่าอะไรแล้วงานนี้คุณหนูเล็กจะยอมหรือเปล่าไปติดตามกันค่ะ
เออ ครับ
ทำเอาสาวอารมณ์ดีอย่างหนูเล็กภัทรวดีหรือว่าหนูเล็กก่อนบ่ายถึงกับงงหนักมากเลยนะคะ เพราะขณะที่เจ้าตัวได้ไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆอยู่ กลับมีชาวเน็ตเข้ามาด่าหยาบกลางไลฟ์ งานนี้เจ้าตัวนำเรื่องมาแชร์พร้อมกับจ่อเอาเรื่องมือดีรายนั้นแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดนะคะหนูเล็กเองได้นำภาพขณะที่ตัวเองกำลังไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆ แต่มีคนเข้ามาด่าด้วยคำหยาบคายมาโพสต์ให้ได้ชมกัน พร้อมกับข้อความบอกว่าเพิ่งเสร็จงานมานั่งไลฟ์สดคุยกับลูกค้าที่น่ารักของเรา มีคนมาด่าว่าอีควาย เขาถามว่างานนี้ฟ้องได้ไหม
โอ้โห
ปรึกษาหน่อย ขณะที่ก็มีแฟนๆ เข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม ในเรื่องของการกระทำของคนดังกล่าว แล้วก็แนะนำให้สาวหนูเล็กเนี่ยจัดการซะให้เข็ดค่ะ
อืม
เออแต่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรเวลาพิมพ์เราไม่ได้ยินเสียงเขาอาจจะแบบว่าพยายามสื่อสารว่าไอ้ควายอย่างนี้ก็ได้
เอาจริงว่าผิดที่ใครรู้ไหม
<laughs> ที่ใครคะ
ผิดที่น้องเนี่ยแหละโอ้โห
<laughs>
พูดซะพี่เห็นภาพเลย นี่ยังดีนะเนี่ยเป
ก็เขาพิมพ์มาแบบนี้ไง
็นสัตว์ตัวนี้ไม่ใช่สัตว์อีกตัวนึงเนี่ย
ใช่ ถ้าอีกตัวหนึ่งจะไม่สูงมากนะคะจะเป็น
<laughs>
เตี้ย
โอเค
<laughs>
พอแล้วครับเพราะตอนนี้ทุกคนได้เห็นภาพสัตว์ทั้งสองตัวอยู่ในจอเดียวกันแล้วนะครับน้องนิว
<laughs> นั่นแหละคุณผู้ชมเดี๋ยวก็ต้องดูแหละว่าสุดท้ายแล้วจะจัดการอย่างไรแต่นิวก็แนะนำนะในส่วนของตัวเองนะนิวมองว่า
<laughs> ครับ ครับ
ควรจะ ฟ้องร้องหรือว่าจัดการอะไรไปสักอย่างหนึ่งเพราะว่าให้มันเป็นตัวอย่างกับคนอื่นต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะช่วงนี้น้องเขามีประเด็นน้องเขามีประเด็นเยอะ
หนูกำลังเฮี้ยนเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวรอเอามาโชว์หน้าเลย
เอาจริงๆนะอัปเดต นิดนึงว่าตอนนี้เรื่องคดีความคุณเป็นไงบ้างตอนนี้
คือตอนนี้ก็มีคนที่เรารู้แล้วว่าคนคนนั้นคือใครอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาอาจจะใช้ข้อครหาใช้คำว่าโดนแฮ็กหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วเราจะต้องเอาคนที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงทั้งหมดตอนนี้เรารู้ที่อยู่แล้วรู้ตัวแล้วแต่ประเด็นคือเรากำลังรวบรวมเอกสารที่เป็นเกี่ยวกับทางกฎหมาย
เป็นใครเงี้ยเหรอ อ๋อ
ไปเอาตัวเขามาแล้วก็มาชี้แจงใช่
อ๋อ จะถามหน่อยได้ไหมว่าคุณได้รู้จักบุคคลท่านนี้หรือเปล่าหรือไม่รู้จักกันเลย
ไม่รู้จักเลยแต่ว่า
อ๋อเหรอ
เหมือนจะแบบว่าสมมติว่าเป็นทาง Facebook จะมีเหมือนแบบ mutual friend ที่มันเกี่ยวข้องกับคนรอบข้างเราก็มีเหมือนกัน
อ๋ออ่ะโอเคก็เดี๋ยวรออัปเดตกันนะครับ
ใช่ ค่ะ
อ่ะตอนนี้เรามากันถึงประเด็นของล่าสุดที่ อ่ะ ผมขอเรียกชื่อเลยแล้วกันเพราะว่าในข่าวเนี่ยผมอ่านก็จะรู้แหละว่าเขาพูดถึงใครนะครับพี่หนึ่งจักรวาลหลังจากที่มีประเด็นในการโพสต์ภาพกับลูกสาวนะครับล่าสุดเนี่ยคือคุณลาล่าอาสยามอ่ะเขาก็โพสต์ให้กำลังใจพี่หนึ่งนะแต่กลายเป็นว่าทัวร์เนี่ยลงนะฮะไปอัปเดตเรื่องนี้กันครับ
อืม อืม
เอาละ ทำเอานักร้องสาวอารมณ์ดีลาล่าขวัญนภาเรืองศรีหรือว่าลาล่าอาสยามนะครับถึงกับต้องออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวผ่านทาง Instagram @lalabigflower สำหรับกรณีที่เจ้าตัวแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจพี่ชายคนสนิทที่กำลังตกเป็นข่าวดังบนโซเชียลนะครับส่งผลให้มีชาวเน็ตบางรายเนี่ยเข้ามาต่อว่าอีกทั้งยังแนะนำลาล่าให้ใช้คำว่าค่ะหรือว่าคะให้ถูกต้องก่อนที่จะให้กำลังใจใครนะครับคุณลาล่าก็เลยโพสต์ประมาณนี้โอ้ยคนเกลียดลาล่าคนบูลลี่ลาล่ามันเป็นอะไรกันคุณกับแค่คำว่าค่ะหรือว่าคะที่มันผิดเนี่ยมันทำให้คุณเกลียดลาล่าได้มากขนาดนี้เลยเหรอนะครับการที่ลาล่าเข้าไปให้กำลังใจพี่ชายคนหนึ่งที่น่ารัก ที่กำลังเป็นข่าวเป็นเนี่ยเดี๋ยวก็โดนนะฮะคุณลาล่า กำลังเป็นข่าวหนักเนี่ยนะครับและคิดว่าเขาต้องการกำลังใจเราก็พิมพ์ส่งกำลังใจไปให้พี่เขาแต่ไม่ว่าพวกคุณเนี่ยจะเป็นหนักขนาดไหนมีอคติมากขนาดไหนทำไมคนล้มเนี่ยพวกคุณจึงเหยียบให้จมดินได้ขนาดนี้จิตใจพวกคุณเนี่ยทำด้วยอะไรถามจริง
อืม
นะครับ อย่าหาว่าลาล่าหิวแสงเลยตัวพวกคุณเองนั่นแหละที่หิวแสง การที่ใช้คำว่าค่ะและค่ะและคะผิดเนี่ยมาทำให้คุณอันนี้ก็วนไปวนมาอะนะครับก็ต้องยอมรับแหละว่าตอนนี้ประโยคมันวนไปวนมาอยู่งั้นผมขออนุญาตข้ามไปประเด็นอื่นเลยก็แล้วกันนะครับอ่ะเธอก็มีการโพสต์ต่อบอกนอกจากนั้นแล้วเนี่ยลาล่านะครับยังได้โพสต์ขณะที่มีข้อความระบุว่าคัดไทยนะคะฉันรวยฉันเจริญรุ่งเรืองในทุกวิถีทางครูบาอาจารย์สั่งฉันมาแล้วก็แฮชแท็กพระพิฆเนศจงเจริญนะครับแล้วก็มีแคปชั่น
อืม
ถามกลับชาวเน็ตในทำนองว่าในการให้กำลังใจเนี่ยไม่ได้เขียนเรียงความต้องบูลลี่กันหนักขนาดนี้เลยเหรอนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ลองดูอีกทีนะว่ามันมีประเด็นไหนที่มันแตกต่างจากที่เราเล่ากันมานะครับอ่ะมาตรงนี้ดีกว่าครับ กับเรื่องของการโพสต์คำนะครับลาล่าเขาบอกงี้ถ้าเปลี่ยนมาใช้ภาษาบ้านตัวเองเช่นสู้เด้อจ้าแม่นแล้วจ้าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าแบบนี้มันผิดหลักสากลไหมหรือจะต้องทำตามถูกกฎที่พวกคุณตั้งไว้ นั่นก็เป็นความบางทีมันคับแค้นใจนะของคนบันเทิงเนาะคือเขาก็ตั้งใจจะให้กำลังใจผมก็เข้าใจนะแต่ว่ามันก็จะมีคนบางประเภทหรือเขาอาจจะทนไม่ได้กับเหตุการณ์นั้นจริงๆเราก็ไม่ทราบเหมือนกันใช่ไหมฮะมันก็ใจเขาใจเราครอบครัวคนเราอ่ะมันโตมาไม่เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่นะคะแต่นิวมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่ใครสักคนจะผิดพลาดเรื่องบางอย่างเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้กำลังใจได้เพราะว่าไม่ใช่แปลว่า
ครับ ถูกต้อง
ผิดครั้งหนึ่งจะผิดตลอดไปอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นน่ะคือการที่ใครสักคนไปให้กำลังใจคนที่พลาดไม่ได้หมายความว่าเขาเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำแต่ทุกคนก็อาจจะต้องการกำลังใจในการแก้ไขเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูกต้อง
ดาราโดนหลายคนมากๆเพื่อนนิวเนี่ยก็คือจะแบบบ่นกันหลายคนบอกว่าเนี่ยบางทีนะไปให้กำลังใจเขาเพราะว่ามันก็สงสารเพราะโดนหนักเหมือนกันที่โดนคนอื่นที่เข้ามาตำหนิเยอะๆอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่ทำผิดแต่ว่าก็อยากให้กำลังใจแต่กลายเป็นว่าแค่ไปโพสต์แค่นั้นเนี่ย
ใช่ ครับ ใช
แค่คำว่าสู้ๆค่ะเนี่ยกลายเป็นว่ามันโดนลากด่ายาวไปเลยพี่ปอ
่ ใช่และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับนะว่าบุคคลที่เป็นข่าวเนี่ยเขาก็ออกมารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับในสิ่งที่เขาโพสต์ที่ความเห็นเขาอาจจะไม่ตรงกับคนอื่นไม่ใช่เขามาเถียงข้างๆคูๆมันก็ไม่ใช่ไงถูกต้องปะล่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม อืมนะคะ
อืม ครับ
อ่ะก็ให้มันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นตัวอย่างกันแล้วกันไปนะคะอ่ะมากันที่คุณโหน่ง
ครับ
ชะชะช่าบ้างนะคะรวมไปถึงภรรยาล่าสุดต้องบอกว่าเตรียมได้เป็นคุณปู่คุณย่าป้ายแดงแล้วค่ะ กำลังจะได้อุ้มหลานคนแรกอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วนะคะ โดยใน Instagram ของคุณนกภรรยาของตลกคนดังเนี่ย ก็คือคุณโหน่ง ชะชะช่า ก็ได้มีการโพสต์ภาพของลูกชายคนที่2อย่างคุณบุหรี่นั่นเอง ที่เพิ่งจะเข้าพิธีแต่งงานไปเมื่อเดือนธันวาคมปี 63 ค่ะ ว่าที่คุณพ่อกำลังตื่นเต้น ยืนดูภาพอัลตราซาวด์เห็นเบบีตัวน้อยนอนอยู่ในท้องของภรรยา ซึ่งแม่นกก็อยู่ในฐานะที่เป็นคุณย่าป้ายแดงนะคะ ได้เขียนแคปชั่นไว้บอกว่าบะหมี่หลานคุณย่ามาแล้ว หลายคนเห็นแล้วก็ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับครอบครัวกันยกใหญ่ ที่จะมีสมาชิกหลานตัวน้อยๆ มาเพิ่มสีสันให้ครื้นเครงขึ้นค่ะ ยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกแข็งแรงทั้งคู่เลยค่ะ
ครับ นะครับ congratulations นะครับตอนนี้เรามากันถึงวงการเพลงไทยกันบ้างนะฮะล่าสุดเนี่ยอย่างค่าย
ค่ะ
411 Music เนี่ยนะฮะเพลง Right On ถือว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะครับน้องแอลลี่ก็เลยขอเป็นตัวแทนเนี่ยมาขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามครับ Right On นะฮะก็ทะลุล้านวิวเพียงแค่สัปดาห์เดียวทำเอาสาวๆในค่าย 411 Music นะครับอย่างน้องแอลลี่นะฮะแล้วก็3สาววง AR3NA ได้แก่เชอแตมพรีมนะฮะแล้วก็โกมินซอแม่ปลื้มปริ่มเหลือเกิน หลายคนไม่คิดว่าแม่กระแสตอบรับมันจะดีเยี่ยมขนาดนี้และรวดเร็วขนาดนี้น้องแอลลี่ครับเป็นตัวแทนกล่าวคำขอบคุณจากใจนะครับบอกว่าเพลง Right On เป็นการร่วมโปรเจกต์ครั้งแรกของพวกเราเมื่อเห็นกระแสตอบรับดีเยี่ยมตั้งแต่แฟนๆทำ reaction เต้น cover แค่นี้ก็ปลื้มมากๆแล้วค่ะ แต่วันนี้เองยอดคนที่เข้าชมใน YouTube เพลงนี้เนี่ยทะลุหลักล้านพวกเราดีใจมากๆดีใจจริงๆเลยแอลลี่ขอเป็นตัวแทนขอบคุณจากใจที่คอยสนับสนุนพวกเราขอบคุณชาวโอลี่และชาวไอริสนะครับที่ให้กำลังใจพวกเราเสมอมานะคะพวกเราสัญญาจะพัฒนาตัวเองให้ผลงานดีๆออกมาอย่างนี้ต่อไป
ฮึบฮึบฮึบไอ้ว่าสั่นเฮ้ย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 
เอ้ยอย่างนี้เอ้ย
<laughs>
แต่ผมชอบทำนองหลังมากกว่านะรู้สึกว่าจะตรงกับตัวผมมากกว่า
ดูไม่ใช่ ดูไม่ไปทางรายออนเลยนะคะดูเป็นรายรำนะคะเมื่อกี้รายรำ
<laughs> ผมน่าจะมาแนวแบบว่าพวกแจ็คแป๊บโฮมากกว่าคุณ
<laughs> พี่ปอนี่จะบอกว่ามีสองอย่างการเต้นให้เป็นศิลปะกับเต้นให้ดูเป็นการกายภาพ
<laughs> ครับ
<laughs> แต่พี่ปอดูเป็นศิลปะมากเลยค่ะ จริงๆ เรื่องจริงเลยค่ะ
ไม่แก่บ้างให้มันรู้ไปไม่แก่บ้างให้มันรู้ไป
นะคะ <laughs>
ผมก็ไม่สนใจผมก็เต้นผมต่อไปผมก็เต้นต่อไป ขยับซ้ายขยับขวาขยับซ้ายขยับขวาชูมือชูมือเอาเข้าข่าวไหมล่ะ
<laughs> กำลังเพลินเลยวันนี้พี่ปอเต้นครึ่งรายการเลยทีเดียวนะคะ
นี่คุณไม่เคยเหรอตื่นเช้ามาแอโรบิกตอนเช้าอ่ะมันถึงเวลาแล้ว
หนูนี่ทุกวันค่ะ ทุกวันฮึบๆเนี่ยตลอดเลยนะคะฮึบๆฮึบฮึบนี่ทุกเช้านะคะ <laughs> เข้าข่าวกันดีกว่านะคะ ตลอดเดือน 11 นี้เดือนพฤศจิกายนค่ะ ทาง True Vision เองนะคะ ก็จัดหนังมาให้ดูกันแบบเต็มๆทั้งเดือน จะได้ไม่ต้องดูพวกเราเต้นแบบเมื่อกี้กันค่ะ <laughs>
จัดไป
True Vision เอาใจคนรักภาพยนตร์ตลอดเดือนพฤศจิกายนนะคะ เริ่มด้วยการเอาใจคนชอบหนังบู๊แอคชั่นอย่าง Fast and Furious เร็วแรงทะลุนรก ที่จัดมาให้ชมถึง 4 ภาคไม่ว่าจะเป็น The Fast and the Furious เร็วแรงทะลุนรก Too Fast Too Furious เร็วคูณ 2 เบิ้ลแรงท้านรก Furious 7 เร็วแรงทะลุนรก 7 นะคะ แล้วก็ The Fate of the Furious ค่ะ เร็วแรงทะลุนรก 8 ค่ะ คุณจะได้ตื่นเต้นเร้าใจไปกับฉากขับรถที่เร้าใจระทึกใจไปกับเหล่าสุดยอดนักแสดงมากฝีมือในวันอาทิตย์ที่ 7 14 21 และ 28 เวลา 2 ทุ่มตรงทางช่อง True Film HD 2 136 และ 223 ค่ะ ต่อด้วยหนังแอคชั่นสุดสยองนะคะสำหรับ Train to Busan Peninsula นะคะ ฝ่านรกซอมบี้คลั่งนำแสดงโดยคังดงวอนและอีวองฮยอนค่ะ เมื่อเชื้อซอมบี้แพร่กระจายอย่างรุนแรง การดิ้นรนเอาตัวรอดจึงเกิดขึ้นอีกครั้ง มาร่วมลุ้นกันนะคะว่าทุกคนจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ติดตามได้ในวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายนเวลา 2 ทุ่มตรง ช่อง True Film Asia HD 116 และ 237 ค่ะ ส่วนคอหนังไทยเริ่มที่ผลงานของนักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่างคริสพีรวัสในเรื่อง My Rhythm ค่ะ กับการใฝ่ฝันอยากจะเป็นมือกลองขั้นเทพที่โด่งดัง แต่ก็ต้องพบกับปัญหาของร่างกายที่แปลกก็คือ การหลับได้ทุกที่ มาติดตามกันนะคะว่าหนุ่มคนนี้จะแก้ปัญหาอย่างไร และทำฝันให้เป็นจริงได้หรือไม่ในวันศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายนค่ะ ส่วนผู้ชมที่ชื่นชมในภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ที่มาพร้อมกับความสวยงามในเรื่องของเทคนิคการถ่ายทำความอลังการทางด้านโปรดักชันพลาดไม่ได้กับตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ให้คุณได้ชมครบทั้ง 6 ภาคตั้งแต่วันอังคารที่ 23 ถึงวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนเวลา 2 ทุ่มตรง ช่อง True Thai Film HD 137 และ 236 นอกจากนั้นนะคะยังมีซาลี่ปาฏิหาริย์ที่แม่น้ำฮัดสัน แล้วก็ The Negotiation นะคะ เกมเดิมพันชีวิต ให้คุณได้เต็มอิ่ม ครบความบันเทิงที่ True Vision ที่เดียวค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight HD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight HD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ